สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Peanut Story นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันในหนังสือโทษทีวันนี้ชีวิตฉันสำคัญที่สุดกันอีกสักหนึ่งตอนนะครับ รอบที่แล้วก็ได้เล่าเบื้องต้นแล้วนะครับ ว่าหนังสือเป็นหนังสือที่มีลักษณะยังไงนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับเขาก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่บทนะครับ โดยบทที่หนึ่งเขาก็เขียนไว้ว่าการมีชีวิตนี่มันการบ้านชัดๆเลยนะครับ มันก็เหมือนกับการที่แบบว่าการที่จะดำเนินชีวิตอะไรสักอย่างเนี่ย เราต้องฝึกที่จะทำมัน มันเป็นการบ้านที่เราจะต้องทำมันให้ผ่านพ้นไปได้ ก็เกิดความกังวลหนักใจต่างๆนานานะครับ จนมาถึงบทที่สอง ถึงชีวิตจะเอาชนะไม่ได้ทุกอย่างก็เถอะนะครับ เขาก็มาบอกว่าชีวิตเราอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังนะ ทำการบ้านมันก็อาจจะมีผิดไปบ้างแหละนะครับ เราก็อยากที่จะให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี แต่ทำยังไงได้นะครับ มันก็อาจจะมีความผิดพลาดบ้าง บางประการ บางสิ่งบางอย่าง เราก็ต้องยอมรับมันนะครับ และในที่สุดในบทที่สาม เขาก็ปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามน้ำ ก็คือให้มันเป็นไปตามธรรมดาของชีวิตนั่นเองนะครับ บทที่สี่ก็จะเป็นบทที่คล้ายๆกับการมากระทุ้งให้มันตรงไปตามชื่อหนังสือนะครับ ก็คือเพราะงั้นตอนนี้ฉันก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ ก็คือโอเค ในเมื่อชีวิตฉันมันมีการบ้านให้ทำแล้วทำไม่สำเร็จก็ปล่อยมันไป แล้วฉันก็ไม่เป็นไรแล้วนี่ ทำไมฉันต้องไปสนใจอะไรมากมายขนาดนั้น ในเมื่อมันไม่สำเร็จแล้วก็เราก็ได้ทำเต็มที่แล้วนะครับ ก็ช่างมันก็ไม่เป็นไรเลย ก็มันจะเป็นอะไรก็ช่างมัน และสิ่งที่ผมชอบในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือในบทส่งท้ายนะครับ เขาก็ได้เขียนไว้คล้ายๆกับเป็นการสรุปหนังสือทั้งเล่ม เขาบอกว่าสรุปแล้วความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเป็นอะไรที่ยุ่งยากมาก สำหรับคนที่อธิบายอะไรออกมาเป็นคำพูดได้แค่ดีหรือไม่ก็ไม่ดี การที่ต้องมาอธิบายอารมณ์ของตัวเองเป็นสิ่งที่ยากมากเช่นกันนะครับ บางทีก็มีคนบอกว่าไม่มีใครหรอกที่ไม่มีบาดแผลในชีวิต ทุกคนต่างใช้ชีวิตกันมาอย่างนั้น ก็เหมือนกับคำพูดที่ว่าไม่เป็นไรหรอกนักรบย่อมมีบาดแผลเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เขาก็บอกว่าอย่าคิดว่าฉันรู้สึกดีขึ้นด้วยประโยคแบบนี้เลยนะ บางทีมันประโยคมันถึงแม้มันเป็นประโยคให้กำลังใจนะครับ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าคนที่รับคำพูดนั้นมาอาจจะรู้สึกดีขึ้นเพราะคำพูดนั้นเลยนะครับ แม้แต่คุณที่กำลังอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ ฉันก็หวังว่าคุณจะไม่เข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป อยากจะให้เลิกสนใจคนอื่นมากเกินไปแล้วกลับมาเป็นสิ่งสำคัญ และพูดอย่างหนักแน่นมั่นใจกับตัวเองว่า โทษทีวันนี้ชีวิตฉันสำคัญที่สุด อันนี้เรียกได้ว่าเป็นการสรุปหนังสือทั้งเล่มเลยนะครับ ที่อ่านมา ได้อย่างมีความครบถ้วนนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปสนใจชีวิตคนอื่นมากเกินกว่าชีวิตของเราหรอกครับ เราเอาชีวิตของเราเนี่ยให้มีความสุขก็พอนะครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนมีไว้ข้างกายเวลาที่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกอ่อนเพลียนะครับ ก็สามารถหยิบมาอ่านได้ ไม่จำเป็นต้อง เพอร์เฟกต์ สำเร็จตลอดชีวิต แต่ขอให้ชีวิตเรามีความสุขมากที่สุดก็พอนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า พีนัทสตอรี่ สวัสดีครับ